ครับก็มาพบกันเราทั้งคลิปเรากับ ตั้ง จ่องภาศ เลื่อยยนต์ซิ่งไม้ลอนครับ หน้าที่ หน้าบอดวัวตำบลทุ่งโพจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เสร็จไปแล้วครับ ก็ได้มีรายการไปเมื่อวานครับ ก็เรียนปลอมโรงงานได้แล้วครับ ตรงนี้ครับเป็นขี้เล่นอยู่นิดนึงครับ ขี้เล่นจากแกที่รถเดินแต่ถึงมันออกครับ ก็ผมก็ได้ขุดหลุมข้างในนู้นแล้วถึงก็ตักไปได้ข้างในนู้นเพื่อให้ต่างน้ำตรงนี้นิดนะครับ ริมนี้ก็อยู่แบบยับๆกับ นี่ก็เปิดเศรษฐกิจกับอีกอย่างหนึงครับ ของคนใต้ครับ ก็เป็นพืชที่เพิ่งเปิดตัวครับ นั่นก็คือว่าใบกระท่อมครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเล่ นานครับ ไม่แน่ใจว่าจะโดดข้ามพ้นไหมครับ หนึ่งสอง จับไม่พ้นครับ ตรงนี้ก็เป็น ด้านโน้นใหญ่ <coughs> ด้านนี้มาเที่ยวครับ <coughs> หรือว่า เจ้าเล่จากทางด้านนู้น เล่จากด้านนู้นมาตานี้ได้เป็นรูปขนมปีงครับ ได้เป็นรูปแนวปิง เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนได้เลยครับ ตรงนู้นก็เป็นใบทัดโจบัญชา ซีวิวครับ เป็นใบทัดแบบเมาตามถนนครับ ครับเนี่ยถ้าว่าเลยจากนี้ครับจะเป็นรูปขนมปิงครับ ถ้าลูกนี้พอลูกนี้ผมขุดไปต่างน้ำครับ ขุดต่างน้ำก็มีอยู่คลิปนะครับที่ผมได้ถ่ายให้เลยครับ แต่ว่าขุดดำน้ำไปครับ อีกด้านนึง จำไม่ได้แนวดีครับ แต่ก็เอาตามอันครับ เพราะดินมันจะไปเป็นรูปแนวปิงอยู่กลางบริษัทหรือว่ากลางหน้ารถแมคโครนู้ครับ ด้านที่ผมยืนด้านนี้จะเป็นด้านหน้ากว้างครับ ส่วนด้านนู้น เป็นด้านนู้นจะเก็บครับ สมมติว่าด้านนี้100 เมตร ด้านนู้นจะอยู่ประมาณ40 เมตรครับ รูปต้อง คล้ายๆแนวปิงหรือว่า คล้ายๆที่เลี่ยมกลางหมู่ครับ นี่จะเป็นอีกบ่อนึงครับ อันนี้บ่อนี้จะเป็นบ่อยาวครับบ่อกว้าง6 เมตรครับบ่อลูกนี้ กว้าง6 เมตร กว้าง6 เมตรแต่ว่าด้านนี้นั้นผมลักให้เป็น7 เมตรครับ แต่เอาไปทุด6 เมตรที่ด้านนู้นครับเพราะว่า ด้านนู้นหน้าดินมันเก็บนะครับมันไป เทียบพื้นที่นะครับถ้าว่าทำเป็น7 เมตรกันครับ เทียบพื้นที่ครับ ทุดปั๊มหรือว่า หลงพักได้บ้างครับ นี่แนวครับไม่กลายเป็นแนวครับเพราะว่า มันอุกไปมั่งเลยไปมั่งครับ เนี่ยครับก็ไม่มีได้มาก็มาสรุปหน้าให้เพื่อนๆได้กว้างครับ เพื่อนๆได้เล่นกันว่าเนี่ย งานที่รัดไปเร็วก็ อยู่ประมาณนี้ครับ ก็เรียกว่าครับไปตั้ม ก็ไปจบบ้านที่หน้ารถแมคโครจอดอยู่ครับ ก็ไปจบ อ่านที่หน้ารถแมคโครตรงนู้นตรงนั้นก็หย่อนที่แจ้งอาจจะหย่อนแจ้งนิดนึงครับ เห็นไหมก็เห็น คือว่านี่ถ้าว่าไม่ได้ใจใบมีดนี่ถ้าว่าใจวิธีกัน เกากังปุงกีนี่สามารถไม่ได้ครับ เพราะว่า มันเละแนวไม่เห็นครับ ต้องใจ ยังไงว่าต้อง งานออกมาได้ด้วยปลอปุงกีปลอ ปีกสโลบครับ ถ้าว่าไม่ใจปีกสโลบเป็น ผมว่าน่าจะ ทำยากจังครับ แต่นี่ก็ดีกับว่าปลออ่าน มาได้ปีกสโลบมาช่วยครับ การไล่แมคโครกับตี ทำการซ่อมแซมครับ เลยไม่ได้ได้กลับไปตีรถตีครับ ผมก็จะป่า อะไรนี้กลับไปได้ก่อนครับแต่เดี๋ยว ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ แต่ป่ามาอัปเดตหน้าในเปิดได้จบกันครับ ว่า หน้า ที่ไรตรงนี้ ก็ได้ จบไป โดยทุลักทุเลครับ เพราะว่าด้านนี้ ด้านโน้นกว้างประมาณ14 เมตรครับ ด้านโน้นประมาณ14 เมตร ซึ่งมันต้องจ่ายดินจาก ในร่องนี้ร่องเดียวครับเพื่อกระจายดินในตัวครับ ก็เป็นไปได้ตามที่ วางแผนตั้งไว้ครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จบคลิปไปแล้วเพียงแต่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเป็นหลังของรถแมคโครไป ประกอบได้แต่ก่อนเราครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ